สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบเอ็ด สิงหา เดี๋ยวเรามาวางแผนวิเคราะห์กัน คู่แรกนะครับเป็นคู่ แคทฟัง นะครับ แคทฟัง ตอนนี้นะครับก็ราคาได้มีการไหลตัวอย่างหนักนะครับในช่วงในช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ในช่วงนี้ อันนี้ใน Time Frame เอช สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน Time Frame Day วัน นะครับย้ายมาดูใน Time Frame Day วัน นะครับ จะเห็นว่า low ณ ปัจจุบันนะครับ สามารถลงมาทำต่ำกว่า low ก่อนหน้าคือ low นี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราตี Channel นะครับ ก็จะได้เป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่ราคาจะเคลื่อนตัวในทิศทางฝั่งขาลงได้นะครับ จนมาถึงแนวรับด้านล่างได้นะครับสำหรับคู่ แคท ฟัง นะครับ ดังนั้นระหว่างที่ราคาดิดตัวขึ้นมาระหว่างนี้นะครับ เราจะมาวางแผนที่จะเข้าออเดอร์ sell นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีระบบไหนรองรับที่จะเข้าเล่น sell ได้บ้างนะครับ แล้วก็ย้ายมาดูใน Time Frame เอช สี่ นะครับ เอช สี่ ผมก็เห็นระบบไอ้ supply นะครับอยู่อยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับเป็นระบบ คิว เอ็ม level นะครับอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในมุมมองของผม ผมจะวาง pending เอาไว้ที่ที่ราคา คิว เอ็ม level นะครับ ที่กรอบนี้นะครับ ผมจะวาง sell เอาไว้ตรงนี้ ผมจะวาง sell ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าโอกาสที่ที่ราคาจะหลุดกรอบ supply ขึ้นไปก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากรอบ คิว เอ็ม กับกรอบ supply อยู่อยู่ใกล้กันนะครับ มีโอกาสที่ไส้นะครับ ไส้เทียนอาจจะเหวี่ยงขึ้นไปชนชนที่กรอบ คิว เอ็ม แล้วก็ดีดตัวลงมาปิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ไหลตัวลงได้สำหรับคู่ แคท ฟัง นะครับ มีโอกาสที่จะไหลตัวนะครับ มาดู แมค ดี นะครับ แมค ดี ก็เกิดสัญญาณ Divergence นะครับ ในช่วงนี้เห็นไหมครับ ช่วงนี้เกิดสัญญาณ Divergence Histogram นะครับ สามารถทำมีการอ่อนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ราคาในช่วงนี้นะครับ ไม่สามารถขึ้นไปทำไม่สามารถขึ้นไปทำ high ใหม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เกิดเป็น sideway ในช่วงนี้ เกิดเป็น sideway ในช่วงนี้ แล้วก็ low ณ ปัจจุบันสามารถ break low เก่าตรงนี้ได้ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าราคามีโอกาสที่จะไหลตัวลงมากกว่าที่จะขึ้น โอเคนะครับสำหรับคู่ แคท ฟัง อย่าลืมวัด อาร์ อาร์ ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเข้าเล่นณจุด คิว เอ็ม level แล้วก็วาง เอส แอล ไว้เหนือ High ตรงนี้ เราจะเก็บ ที พี นะครับ ถ้าตามระบบจริงๆนะครับ ราคามีโอกาสที่จะลงมายังฐานตรงนี้ได้นะครับ แต่ระหว่างทาง ระหว่างทางตรงนี้นะครับ ท่านสามารถแบ่งเฉลี่ยปิดกำไรได้นะครับ เมื่อราคาลงมาแต่ละ ระดับนะครับ แต่ละระดับนะครับ เมื่อเจอแนวต้านท่านสามารถแบ่งปิดกำไรได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคู่ Cat Funk คู่ถัดมานะครับ เป็นคู่ New Funk นะครับ New Funk นะครับ มาดูใน Time Frame Day วันนะครับ ใน Time Frame Day วันในช่วงนี้นะครับ ราคาเคลื่อนตัวในทิศทางฝั่งขาลงชัดเจน เห็นไหมครับ เคลื่อนตัวในทิศทางฝั่งขาลงชัดเจน แต่ณปัจจุบันตรงนี้นะครับ ราคาพยายามที่จะขึ้นไปหาจุดพักตัวนะครับ ตรงนี้ ในช่วงที่ราคาจะขึ้นไปหาจุดพักตัว เราจะมาวางแผนที่จะเข้าเล่น sell นะครับ โดยการย้าย time frame มาดูนะครับ ย้าย time frame มาดูใน time frame เอช สี่ เอช สี่ นะครับ เห็นระบบ คิว เอ็ม บวก Supply นะครับ อยู่ในกรอบนี้ นี่คือแผนแรกที่เราจะเข้าเล่น sell นะครับ จะตั้ง sell limit เอาไว้ก็ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เป็นไปได้สูงที่ราคาขึ้นมาเกี่ยว แล้วก็ไหลตัวลงมาได้นะครับ ไหลตัวลงมาได้ตรงนี้ ส่วน เอส แอล ของเราก็วางเอาไว้เหนือ High ตรงนี้ ถ้าเกิดราคา ขึ้นไปต่อนะครับ เราก็มาวางแผนเปิดอีกออเดอร์ก็ได้ที่ตำแหน่ง supply ตรงนี้ หรือว่ารอรอรอให้ราคา ไหลตัวลงมาก็ได้นะครับสำหรับคู่ New Funk เรามาวัด อาร์ อาร์ ดูนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าเล่นที่กรอบ คิว เอ็ม นะครับ เอส แอล ของเราก็อยู่เหนือ High นะครับ เหนือ High นี้ มาดูจุดเป้าหมายทำกำไรนะครับ ตามหลักตามระบบนะครับ เป้าหมายกำไรนะครับ ควรอยู่ฐานแนวรับด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ แนวแนวรับตรงนี้ มันเป็นไปได้สูงนะครับ เมื่อราคาขึ้นไปถึงจุดพักตัวสำคัญ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาหาแนวรับตรงนี้ แต่ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางที่ราคาเคลื่อนตัวลงมานะครับ ท่านสามารถเฉลี่ยปิดกำไรได้นะครับ เฉลี่ยปิดกำไรได้ แล้วก็รันไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเป้าหมายหลักของท่าน โอเคนะครับสำหรับคู่ New Funk และคู่สุดท้ายเป็นคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย หนึ่ง เรามาดูใน time frame ใหญ่นะครับ มาดูใน time frame Day วันนะครับ Day วัน มาดูมาดู แมค ดี นะครับ แมค ดี เริ่มเกิดสัญญาณ Divergence นะครับ เห็นไหมครับ เริ่มเกิดสัญญาณ Divergence Histogram นะครับ ทำต่ำลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตรงนี้ และขัดกันกับไอตัว High นะครับ ตัว High ระดับ High เห็นไหมครับ High ตรงนี้นะครับ ก็ยังทำ ทำสูงกว่า high เก่าตรงนี้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าสัญญาณสัญญาณ แมค ดี เริ่มเริ่มอ่อนแรงลงแล้วนะครับ ก็บ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะหมดแรงขาขึ้น แล้วนะครับ มีโอกาสที่จะไหลตัวลง โอเคนะครับ มาดูนะครับ มาดู มาดูราคานะครับ มาดูราคาตรงนี้นะครับ โลตรงนี้นะครับ สามารถทำต่ำกว่าโลเล็กๆก่อนหน้าตรงนี้ได้นะครับ แต่พยายามที่จะทำต่ำกว่าโลตรงนี้ พยายามที่จะทำต่ำกว่าโลตรงนี้ แต่ว่าไม่สามารถลงมาเบรกต่ำกว่าโลตรงนี้ได้ แต่ราคาไหลตัวขึ้นไปตรงนี้ ราคาได้มีการไหลตัวขึ้นไปตรงนี้ ดีดตัวขึ้นมานะครับ ระหว่างนี้นะครับ ราคาดีดตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คาดว่าราคาจะมาหา จุดแนวต้านที่จะพักแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วมาดูนะครับ มาดูว่าราคามีโอกาสพักตัวจุดไหนได้บ้าง แล้วก็ย้ายกลับมาใน time frame เอช สี่ นะครับ เอช สี่ เราก็เห็นระบบ คิว เอ็ม บวก Supply อยู่ที่กรอบนี้นะครับ ตรงนี้ คิว เอ็ม บวก Supply ตรงนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ราคาขึ้นมาถึงตำแหน่งนี้แล้วก็ไหลตัวลงนะครับ ไหลตัวลงตรงนี้ ท่านก็สามารถวางแผน รอรอเข้า sell นะตำแหน่งนี้ได้นะครับ เรามาวัด อาร์ อาร์ นะครับว่าได้เปรียบหรือเปล่า เราก็วัดจากจุดเข้าไปหาจุด stop loss ของเราคือเหนือ high ตรงนี้นะครับ เหนือ high ตรงนี้ มาดูจุดเป้าหมายทำกำไรนะครับ ตามหลักนะครับ ตามหลักถ้าเกิดราคาดีดตัวขึ้น เป็นเป็น เป็นแนวดิ่งแบบนี้นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ราคา จะลงมาพักตัวนะครับ ตามระบบจริงๆนะครับ ราคาควรจะลงมาพักตัวที่แนวรับตรงนี้นะครับ แนวรับตรงนี้โอเคนะครับ แต่ระหว่างทางนะครับ ระหว่างทางเมื่อราคาลงมาพักที่แนวรับต่างๆ ท่านสามารถแบ่งเฉลี่ยปิดกำไรได้นะครับ แล้วก็ถือกำไรบางส่วนรันมาถึงเป้าหมายหลักที่ท่านมองเอาไว้คือแนวรับด้านล่างตรงนี้ โอเคนะครับสำหรับคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย เป็นไปได้สูงนะครับที่ ที่ขึ้นมาถึงตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราวางแผนรอเข้า sell แล้วก็ดีดตัวลงมานะครับสำหรับคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย แต่ถ้าเกิดไม่มีแรงลงจริงๆก็ก็ต้องยอมนะครับ ต้องยอมให้ขึ้นไป ชน เอส แอล นะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่รอให้ขึ้นไปชน เอส แอล ท่านก็สังเกตการเบรกนะครับ ถ้าเกิดราคา สามารถเบรกกรอบ คิว เอ็ม level ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะขึ้นไปหาแนวต้านนะครับ แต่ถ้าเกิดเบรกแนวต้าน อีกนะครับ ก็มีโอกาสสูงที่ ยู เอส ดี เจ พี วาย จะดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ มีโอกาสขึ้นอย่างหนักนะครับ มีโอกาสขึ้นอย่างหนัก ถ้าเกิดหลุด หลุดไฮตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้ได้นะครับสำหรับคู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ